กาแฟนะครับผม กาแฟ Cashflow ครับ ทานทุกวันครับ ตอนเช้าตอนสายแบบนี้ ท่านใดมองหากาแฟอย่าลืมกาแฟ Cashflow เพื่อสุขภาพของท่าน รสชาติเข้มข้น แปลกกว่ากาแฟทั่วไปในท้องตลาดครับ อย่าลืมกาแฟ Cashflow เพื่อ คนรักสุขภาพ เหมาะสำหรับคอกาแฟครับที่กำลังมองหากาแฟ ทานทุกวันครับ อร่อยทุกวันสุขภาพของท่านเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับท่านใดที่มองหา อย่าลืมครับ กาแฟ Cashflow 1ซองขนาด 20 กรัมนะครับผม ซองใหญ่ครับ และก็กล่องใหญ่ 1 กล่องบรรจุอยู่ที่ 30 ซองครับขนาด 20 กรัม ทานทุกวันเพื่อสุขภาพของท่าน อย่าลืมทานแบบดีนะครับผม แล้วท่านจะรู้ว่า รสชาติ อร่อยเข้มข้นแค่ไหน Cashflow ครับผม ส่วนผสมหลักๆก็มีทั้งถั่งเช่าเห็ดหลินจือครับโสมกระชายดำ มะขามป้อม และมีคอลลาเจนครับผม แถมมีวิตามิน B1 B6 B12 เพื่อสุขภาพของทุกท่าน ท่านอย่าลืมกาแฟ Cashflow นะครับผม ทานทุกวันแบบนี้ แล้วสุขภาพของท่านจะเปลี่ยนแปลง confirm กับกาแฟ Cashflow ซองนี้กล่องนี้ ถูกใจแน่นอน